สวัสดีครับวันนี้เรา จะขึ้นโยโย่แลนด์แล้ว
มองกล้องโอ้ย โยโย่แลนด์ ทำอะไรเนี่ย มาซื้อตั๋วใช่ไหมอ๋อมาซื้อตั๋วก่อนนะครับ โยโย่แลนด์ อันนี้เราจะเล่นอะไรคะเนี่ย ขึ้นเรือใช่ไหมโอ้เรืออย่างนี้ใช่ไหม
ตอนนี้เรามา เนี่ยล่องเรือ
Yes. เป็นไงเดี๋ยวไหมดีไหม อ่าอันนี้รถซิ่งครับ เป็นไงมั่งรถซิ่งใช่ไหม อาคุณจะขับได้หรือโอ้ขับได้นะโอ้มันง่ายใช่ไหมโอ้ เดี๋ยวพ่อรอนะโอเคไหม ห้ามขับซิ่งนะรู้ไหมโอ้ย เขาขับอย่างเพื่อนเขานะเห็นไหม รู้เปล่า ลุย เอ้ยคุง บ๊ายบายเอ้ย ขับได้แล้ว เฮ้ย หิหิวใช่ไหม
ให้เราแวะกิน
อันนี้พักเหรอพัก พักเติมพลังใช่ไหม เขาสั่งอะไรมา
โดนัท
โดนัทใช่ไหมโอ้โหดันกินโดนัท กินใหญ่เลยนะ
บอยใหญ่จะแบบหนูนะ ไม่ใหญ่
ได้เพื่อนแล้ว ได้เพื่อนแล้ว สนุกเขาเลย โอ้เพื่อนเยอะเลยวันนี้ เพื่อนเยอะเลยใช่ไหม ใช่ไหม เพื่อนเยอะเลยใช่ไหมนี่ นี่มาปีนนี่ดีกว่าไหม โอ้เพื่อนเยอะเลยเนี่ย อันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
อยากตาย
ดักสายไปไหน
แย่งน้อยนะ มันก็มา
ดักสายไปไหน สายไปไหน
เอาตายไปก่อนบ้า
ก่อสร้างเหรอ
แม่พอไม่มีนะ
ชอบไหม ระวังโดนเพื่อนๆนะ โอ้เราจะนั่งรถไฟครับ ไหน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  ไหนร้องกันเนี่ย
จะไปฟ้องเดียวนะคะพี่ใหญ่คุณเล่นโก
เอาไป แม่งผ่าน
ไอ้ยอยเดี๋ยวผมเก็บตรงตรงนะคะ
ไป นั่งนี่ก็ได้มั้งเฮ้ย
อ่านี่อ่า
เอาแม่งนั่งอ่ะ เอ้ย ตัวใจบุ๊บไปดีดีฟิว อาคง เป็นไงเป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง
อากูไม่ต้องกลัวลูก
กลัวอะไรไม่ต้องกลัว คนอื่นเขาก็นั่น เฮ้ยมีช้างด้วยใช่ไหม เงี้ยเงี้ยเงี้ย เป็นไงบ้างวันนี้มาขึ้นนี่
กลัวมั่วตัว
กลัวแต่ว่ามันไม่ได้ดัง
โอ้ไม่ไม่ดัง อ้าวเป็นไงบ้างวันนี้สนุกไหมมานั่งรถไฟ
บอกว่ากลัวเราลงดีกว่าเนาะ
โอ้ลงดีกว่าวะ อ่ะพ่อลงนะงั้นน่ะ
ตัง
ชอบไหมเออ
นี่ไง ไดโนเสาร์ว่ะไม่เห็นมีอะไรเลย เขาจะมาทำอะไรอะ
ว้าวโอ้ยพี่สิงโตเลื่อนเลย โอ้เยอะแยะไปหมดเลยเฮ้ยมียีราฟด้วยว้าว ยีราฟกำลังกินแหละเดี๋ยวนี้ กำลังกินแหละ
ใบไม้
ใบไม้เหรอโอ้ มันมีช้างด้วยน่ะ
พี่ช้างว่าไงครับ
ว้าว นั่งไหมแม่นั่งด้วยปะ จะนั่งเหรอ ว้าว คุณแม่ปิ๊กกับน้องอาคงครับโอ้โห เอ๊ะเป็นไง ไม่ไปไหนแล้วโอ้ดิฟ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  แน่แน่ดิฟดิฟดิฟ ดูแล้วน่าจะขับกันไม่เป็นเนี่ยนะสองแม่ลูกคู่นี้ ไปดีกว่าครับ ให้เขาติดอยู่ตรงนี้แหละเนาะ มาบ้านบอลแล้ว กี่โมงแล้ว เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว โมง ไปแล้วเย้ หิวน้ำไหม หิวน้ำไหม กินน้ำไหม You want You want water? โอเค อ้าวเราเล่นจบแล้วใช่ไหม โอ้ยเหงื่อเต็มหัวเลยส โอ้สนุกมากเลยเนาะ เดี๋ยวปิดเทอมเรามาใหม่เนาะโอเค ปิดเทอมเรามาใหม่นะครับ ปิด ปิดเทอมเรามาใหม่ไงเราต้องมีพบก็มีจากเข้าใจไหม
แล้วเราเราถึงยังไม่กลับบ้านหรอกคะ
อ้าวอ้าวแม่
บ้านหนูมีอะไรให้เล่นเหรอ ที่บ้านก็มีใช่ไหม
อ้าว โอเค อ้าว ท่าทางจะหิวด้วยเนี่ยใช่ไหมหิว อ๋อ
ไม่ได้หิว
เนี่ยชั้นนี้แม่แม่นี่ดิ
มันเป็นชั้นนี้ไหมดูสิ
เอ้ โอเคเดี๋ยว เดี๋ยววันนี้จบจบแล้วเนาะจบคลิปไว้เจอกันใหม่ตอนหน้า เอ้ยฮัตจิบังดีกว่า ไปละงงแงละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย บ๊ายบายกันเร็ว บ๊ายบาย อ้าว มาให้เป็ดมาหาดีกว่า
ครับวันนี้จบคลิปแล้ว
เย้